สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Popdrum Tutor นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหน้าตาของโน้ตที่มีหน้าตาคล้ายกัน จนหลายคนอาจจะสับสนว่าจริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกันแต่สลับด้านกันหรือเปล่านะฮะ ตามที่เห็นในหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับ เริ่มต้นนะฮะ เราก็จะมาทำให้โน้ตมันสวยขึ้นก่อน โดยการที่เราจะสลับไปสไลด์หน้าต่อไปนะฮะ โน้ตที่ว่าคือโน้ตสองตัวนี้ครับ มีโน้ตอยู่สามตัวในกลุ่มเดียวกัน เช่นกันนะฮะ โน้ตตัวที่หนึ่ง โน้ตตัวที่หนึ่ง โน้ตตัวที่สอง โน้ตตัวที่สามนะฮะ ตัวนี้ก็มีสามตัวเหมือนกัน โน้ตตัวที่หนึ่ง โน้ตตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม สังเกตว่าหน้าตามันจะเกือบๆจะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ทีนี้หลายคนสับสนจากตรงไหน มาดูสไลด์ต่อไปครับ หลายคนสับสนจากตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดหัวโน้ตไปเนี่ย ถ้าเราเห็นมีก้านนะ ตอนนี้ผมเรียกว่าก้านนะฮะ แล้วก็มีบาร์หรือมีคานนะฮะ อยู่ตรงนี้ อ่า นี่เรียกว่าคาน อันนี้เรียกก้านนะฮะ และนี่เรียกว่าคานละกัน อ่ะ โอเค ลบออกก่อน ถ้าเราดูโน้ตที่ผมแสดงที่หน้านี้นะครับ มันก็จะดูดูเหมือนว่ามันจะเป็นการสลับด้านกัน ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อ เราอาจจะเข้าใจว่ามันคือตัวเดียวกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเราเปิดตรงที่เราปิดไว้ตรงนี้นะฮะ ออกมาแทนแทน ก็จะเห็นว่า <laughs> มัน มันคือโน้ตที่เอามาสลับด้านกัน จริงๆมันคือโน้ตตัวเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดู หลายคนเข้าใจว่าเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ชิง นี่ มันคือ มันคือโน้ตตัวเดียวกันนี่แหละฮะ แต่ว่าเอามาสลับด้านกัน นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเราปิดไปเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้จริงๆแล้วมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่มาสลับด้านกันใช่ไหม แต่พอเปิดออกมาปั๊บ มันก็กลายเป็นว่า อืม นะ มันก็คือการเอามาสลับด้านกันนั่นเอง งงไหม ก็คือหลายคนจะสับสนว่าไอ้โน้ตตัวเนี้ย เนี่ย สามตัวเนี้ย กลุ่มเนี้ยนะครับ พอมากลับด้านกัน มันก็จะกลายเป็นโน้ตตัวนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือ มันก็คือจะกลายเป็นโน้ตตัวนี้นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันต่างกันนะฮะ เพียงแต่ว่าหน้าตามันคล้ายกันเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าอีกทีนึงนะฮะว่ามันต่างกันยังไง ไปที่หน้าต่อไปครับ ก็คือเหมือนที่เรารู้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าโน้ตตัวนี้มันเกิดมาจากคาเบตสองชั้นเหมือนกัน แต่ผมจะทำการแตกโน้ตออกเป็นสามตัวก่อน ชิงชิงนี่แบบนี้ โน้ตตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นโน้ตคาเบตสองชั้น โน้ตตัวที่สองก็เป็นโน้ตคาเบตสองชั้นนะฮะ โน้ตตัวที่สามเป็นคาเบตหนึ่งชั้น ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีกี่ธง ผมอธิบายใหม่นะ ก็คือว่าตรงนี้เรียกว่าเราเรียกว่าหัวโน้ตใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้เราเรียกว่าเสา เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าโน้ตมันต่อกันตรงนี้ฮะ มันจะผมจะเรียกเส้นเนี้ยว่าคาน แต่ถ้าเกิดว่าโน้ตมันแยกกันแล้วผมจะเรียกที่มันเป็นติ่งออกมาแบบลักษณะแบบนี้เรียกว่าธงนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันหนึ่งธงหรือสองธงผมจะใช้วิธีการตัดหลังจากตัดโน้ตแล้วนะฮะผมเราผมก็จะใช้วิธีการมาดูว่ามันมีจำนวนคานตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่มากที่สุดที่เชื่อมอยู่กับแกนโน้ตหรือว่ามากที่สุดที่เชื่อมอยู่กับเสาโน้ตตัวนั้นนะฮะก็คืออย่างเช่นโน้ตตัวแรก ข้างหน้ามันไม่มีละอ่ะสบายใจได้เลยว่ามันไม่มีดังนั้น คานที่เชื่อมอยู่กับโน้ตตัวแรกก็จะมีอยู่แค่สองตัวใช่ไหมสองคานดังนั้นโน้ตตัวแรกก็เป็นคาเบตสองชั้นแล้วก็เติมไอ้ตัวเนี้ยสองชั้นได้เลยตรงเนี้ยติ้งติ้งเนี่ยเป็นสองชั้นนะครับโน้ตตัวที่สองอันนี้หลายคนอาจจะอาจจะทำให้หลายคนดูสับสนนิดหน่อยว่าจริงๆเราจะเราจะต้องเติมมันเป็นคาเบตหนึ่งชั้นหรือมันเป็นคาเบตสองชั้นวิธีการของผมก็คือว่าให้นับคานจำนวนคานนะฮะที่มากที่สุดที่เชื่อมอยู่กับเสาของตัวมันนะฮะให้มันเป็นโน้ตของตัวนั้นดังนั้นโน้ตตัวที่สองนี้นะฮะมีมากที่สุดก็คือสองคานใช่ไหมชิงชิงดังนั้นโน้ตตัวที่สองก็จะกลายเป็นสองธงชิงชิงตรงนี้นั่นเองอ่ะมาถึงโน้ตตัวสุดท้ายอันนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าหลังจากมาเนี่ยไม่มีดังนั้นมันก็มีอยู่คานเดียวใช่ไหมพอมันมีคานเดียวปุ๊บเราก็เติมลงไปเป็น หนึ่งธงนั่นเอง <laughs> อ่ะโอเคอ่ะมาดูตัวต่อไป ตัดโน้ตเหมือนเดิมนะฮะ ใช้วิธีการเดียวกันโน้ตตัวแรกเป็นโน้ตคาเบตอะไรครับมีอยู่หนึ่งคานนะฮะดังนั้นผมก็จะเติมไปหนึ่งธงโน้ตตัวที่สองมีหนึ่งคานอยู่ข้างหน้ามีสองคานอยู่ข้างหลังเราก็จะเติมเป็นคาเบตสองชั้นมีสองธงนะฮะโน้ตตัวสุดท้ายก็จะมีสองธงเช่นกันเมื่อเราแตกโน้ตออกมาแล้วนะฮะเราจะพบว่ามีการใช้คาเบตสองชั้นสองตัวเช่นกันและมีการใช้คาเบตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวเช่นกันแต่ว่ามันอยู่คนละตำแหน่งกันโดยการที่เราจะเอาไปเทียบกันกับโน้ตคาเบตสองชั้นตัวเต็มนะฮะเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน โดยการที่เราจะเอาไปเชื่อมกับคาเบตสองชั้นหรือว่าเอาไปเทียบกันกับคาเบตสองชั้นตัวเต็มนะฮะผมจะเปิดหน้านี้ออกมาแทนนี่คือคาเบตสองชั้นนะครับ หน้าตาโน้ตหรือว่า อัตราส่วน ratio ของโน้ตมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะฮะเพราะว่า พอเวลาเราเขียนโน้ตในโปรแกรมอะฮะเวลาเรา โน้ตในแต่ละช่วงหรือว่าหรือว่าแต่ละจังหวะนะฮะมันก็จะมีการบีบแล้วก็ขยายที่มันไม่เท่ากันผมก็เลยเอามาขยายให้มันดูใกล้เคียงกันที่สุดนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้นี่คือคาเบตสองชั้นเรารู้อยู่แล้วนี่คืออ่ะสมมติว่าเป็นมันเป็นจังหวะที่หนึ่งนะฮะเราก็จะเป็น one e and r นะฮะ โน้ตตัวนี้ก็คืออ๋อลืมสอน <laughs> ลืมลืมบอกคำอ่านโน้ตตัวนี้ก็คือ one e and นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราเลื่อนมันขึ้นไปทับกันข้างบนมันจะทับได้เป็นแบบนี้ นี่คือโน้ตสามตัวนี้นะฮะนี่ทับกันสามตัวแรก และถ้าเราเอาโน้ตตัวข้างล่างนะฮะโน้ตตัวข้างล่างนี่คือเป็น one and a นะฮะ เราจะไอตัวโน้ตตัวที่สองเนี่ยจะไม่มีสำหรับโน้ตกลุ่มนี้นะครับ one and a โน้ตตัวที่เราจะไม่ได้เล่นนะฮะนั่นก็คือ e e เราไม่ได้เล่นนะฮะนั่นคือโน้ตตัวที่สองอ่าแล้วก็กลับไปที่ <laughs> โน้ตก่อนหน้านี้นิดนึงโน้ตตัวที่เราไม่ได้เล่นนะฮะก็คือจังหวะ a นะฮะโน้ตตัวที่เป็น a ไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลองขึ้นไปเทียบข้างบนให้ดูนะครับว่ามันคือตัวนี้ one and a นี่คือจังโน้ตตัวที่หนึ่งนะฮะโน้ตตัวที่สามแล้วก็โน้ตตัวที่สี่แต่ว่าโน้ตตัวนี้มันคือโน้ตตัวที่หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามนะฮะโน้ตตัวที่สี่ไม่มีนั่นเองเหตุการณ์นี้ทำให้เราสับสนว่าก็ในเมื่อตรงเนี้ย e ตรงเนี้ยเราไม่ได้เล่นถูกไหมไอ้โน้ตตัวเนี้ยมันคือ one e เหมือนกันดังนั้นไอ้ตรงที่เราไม่ได้เล่นอ่ะมันก็คือตรงนี้เหมือนกันใช่หรือเปล่ามีคนหลายคนสงสัยนะฮะว่าจริงๆแล้วมันคืออยู่ที่เดียวกันหรือเปล่านี่ตรงนี้เพราะมันคืออยู่ที่ว่างเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันอยู่คนละที่กันนะฮะเหตุมันมาจากที่ผมกระจายโน้ตให้ดูแบบนี้นั่นเองนะฮะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่านี่คือ one e and นะฮะอ่ะเราไม่มีเพราะว่าโน้ตตัวนี้มันคือคาเบตสองชั้นสองตัวที่รวมกันเป็นคาเบตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวนั่นเองดังนั้นไอ้โน้ตตัวนี้ฮะมันก็จะรวมอะเข้าไปด้วยมันก็เลยจะกลายเป็น and กับ a นะฮะดังนั้นเราก็จะกลายเป็นดังนั้นเราก็จะเล่นที่ one e and ส่วนโน้ตตัวข้างล่างนะฮะโน้ตตัวแรกมันคือจังหวะที่หนึ่งถ้าเราให้สมถ้าเราให้มันเป็นจังหวะที่หนึ่งนะฮะมันจะรวมโน้ตตัว e เข้าไปด้วยก็จะเป็น one e สองตัวแบบนี้นะขอเขียนสั้นๆนะแต่ว่าเราก็จะเล่นที่จังหวะ one อย่างเดียวแล้วโน้ตตัวนี้ก็คือ and แล้วก็ a ดังนั้นไอตัวที่มันไม่ได้เล่นน่ะมันก็คืออยู่คนละที่กันหลายๆคนก็จะสับสนนะฮะว่าไอตัวที่ไม่ได้เล่นมันคือตัวนี้ที่อยู่ช่องว่างตรงนี้นะฮะกับอยู่ที่ช่องว่างตัวนี้ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่นะฮะอ่ะกลับมาที่สไลด์นี้นะฮะหลังจากที่ผมได้แจกแจงโน้ตเมื่อกี้ไปแล้วนะฮะดังนั้นถ้าเราเจอโน้ตแบบนี้เราจะเล่นที่ one e and นะฮะแล้วถ้าเกิดเราเจอโน้ตแบบนี้เราจะเล่นที่ one and a โดยตัวนี้จะไม่ได้เล่น e นะฮะ e เราไม่เล่นนะตัวนี้เราจะไม่เล่น a ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตามันจะคล้ายกันกับการเอามาสลับหน้ากันนะฮะแต่ว่าค่าของโน้ตหรือว่าสิ่งสิ่งที่โน้ตบอกให้เราเล่นน่ะจริงๆมันอยู่คนละที่กันนั่นเองอย่าสับสนนะถ้าเจออีกก็พยายามอ่านนะฮะค่อยๆอ่านหน้าตามันคล้ายๆกันแหละเราอาจจะสับสนได้ซึ่งผมก็เคยเป็นนะเราก็ค่อยๆอ่านไปนะครับตีช้าๆแล้วก็ซ้อมช้าๆก่อนทำให้มันถูกต้องก่อนในเริ่มแรกนะฮะเมื่อเราทำถูกต้องแล้วนะฮะเราจะเพิ่มความเร็วได้เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราอยากจะเร็วได้เลยนะฮะเพราะว่าเราทำถูกต้องแล้วมาตั้งแต่ต้นนั่นเองอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะหลายๆคนใจร้อนแบบเฮ้ยผมอยากเป็นผมอยากตีเร็วๆตีเร็วๆพอตีเร็วๆมันก็ยังพลาดอยู่นั่นเองก็กลายเป็นว่าเราก็ใช้เวลาในการซ้อมเนี่ยไปโดยเปล่าประโยชน์เลยเพราะว่าเราก็ยังทำไม่ถูกสักทีนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด follow แล้วก็หรืออยากคอมเมนต์มาคุยกันก็คอมเมนต์มาคุยกันที่ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณอีกทีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ